นี่มันจะพับมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการนะครับกางตรงปลายตรงนี้ออกก่อนนะดูนะมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นปลายนอกปลายด้านนอกนะท่านผู้ชม นี่ นอน ปุ๊บ สบาย เออ easy Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราซื้อเจ้าตัวที่นอนพับได้มานะท่านผู้ชมนะยังไม่ได้ทันแกะกล่องอะไรเลยนะครับมาคนดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบให้ดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมซื้อมานะครับราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะท่านผู้ชมนะเออใครที่ซื้อนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะใครที่อยากได้นะครับไปสั่งตามกันได้นะ มาคนดูเราจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็สอนวิธีใช้งานด้วยเนาะ นี่นะฮะอันนี้อย่างแรกนะครับท่านผู้ชมนะเป็นที่นอนมันก่อนนะ อันนี้นะครับอย่างแรกนะครับเป็น ตัวที่นอนพับได้นะท่านผู้ชมนะยังไม่ใช่แผ่นลูกฟูกนะท่านผู้ชมนะหรือว่าแผ่นรองนุ่มนั่นเองนะครับ วางไว้ก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นรองนอนนะนุ่มๆนะครับตรงนี้นะครับนี่เขาจะอัดมาให้นะฮะท่านผู้ชมนะถ้าเราแกะออกปุ๊บมันก็จะพองออกนะ ส่วนอันนี้เขาให้ถุงในส่วนของถุงใส่ขยะมานะครับไม่รู้ว่าให้มาทำไมนะถุงฟรี แล้วก็อันนี้เป็นหมอนนะครับหมอนติดกับเจ้าตัว ที่นอนนะฮะท่านผู้ชมนะ อ่าทีนี้เราจะมาลองประกอบกันดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่เขาให้มานะครับอย่างที่บอกเลยนะครับอืม เอาออกก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบตัวนี้ก่อนนะครับที่นอนนะเอาที่นอนแผ่ขึ้นมาเลยนะครับอืม นี่นะฮะมันจะให้มันจะพับออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเราก็สามารถพับได้นะครับ ตรงต้นกับตรงปลายก่อนนะพับออกมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็กางมันออกนะครับอย่างนี้ นี่มันจะพับมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการนะครับกางตรงปลายตรงนี้ออกก่อนนะดูนะมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นปลายนอกปลายด้านนอกนะท่านผู้ชมกางออกมาอย่างนี้ปั๊บนะฮะอ่า อย่างนี้นะ จากนั้นก็ กางตรงปลายออกนะท่านผู้ชมนะกางตรงปลายอีกด้านหนึ่งออกเหมือนกันปั๊บอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม อ่าแล้วก็กางเริ่มกางทีละจุดนะครับอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็กางอีกด้านหนึ่งนะครับจุดนี้ นี่มันจะเริ่มขยายได้แล้วนะดูใหม่นะเอาแต่ต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมกางให้ดูใหม่แต่ต้นเลยนะครับ มันจะมันจะมาอย่างนี้นะท่านผู้ชม ดูนะท่านผู้ชมนะมันจะมาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกางใหม่นะ กางตรงนี้ก่อนนะครับมองมองด้านนี้ฝั่งซ้ายนะ หรือว่าฝั่งขวาของมือของท่านผู้ชมอ่ะอ่ากางออกมานะครับนี่เห็นไหมฝั่งนี้นะ มันจะมีนะครับด้านหนึ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับขาตั้งด้านนอกปึ๊บกางมาอย่างนี้ให้สุดก่อน แล้วก็กางพับออกนะครับตรงกลางเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย หรือว่าหรือว่าฝั่งขวานั่นเองพับออกเหมือนกันนะครับนี่ค่อยๆคลี่ออกทีละจุดนะ ไม่ยากนะครับอันนี้ คลี่ออกทีละจุดนะฮะแล้วก็กลับมาอีกด้านเดิมตอนแรกครับคลี่ออกทีละจุดนะฮะก็มาด้านเดิม อย่างนี้นะครับมันจะเริ่มขยายออกได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็แบลงเรื่อยๆนะครับนี่ นี่อันนี้ก็ จับมันนะครับกลางเห็นไหมมันจะเป็นแนวตั้งแล้วอันหนึ่งนะครับตรงนี้นะ ตั้งให้สุดนะดันให้ไปฝั่งซ้ายให้สุดหมดเลย อันนี้ก็พลิกมา นี่ดันมันลงนะครับนี่เห็นไหมได้แล้วนะอ่าได้อย่างนี้แหละจากนั้นนะครับเราก็พลิกนะพลิกที่นอนขึ้นนะครับอืมอันนี้น้ำหนักเบานะครับคนดูไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนักนะ ระวังมันหนีบมือนะฝั่งนี้นะครับนี่ ตรงกลางให้ตึงก่อนนะครับอืมมันจะพอมันตึงแล้วมันจะกึ้งเลยนะคนดู นี่ นี่นะครับ เนี่ยตึงแล้วเราก็พลิกได้เลยแล้วก็วาง นี่ ตัวนี้จะตึงมากเลยนะครับเพราะมันมันเป็นที่นอนแล้วทุกคนเนาะเห็นไหม รับน้ำหนักได้ร้อยยี่สิบโลนะตัวนี้ นี่ตึงหรือยังดูแล้ว อืม ตึงแล้วยัง ตึงแล้วนะผมคิดว่านะฮะ อ่า นี่นะฮะผู้ชมถือว่าตึงแล้วนะนี่ตึงแล้วคนดูดูนะ นี่ถ้ากางถูกนะครับเราก็ขึ้นไปนอนได้เลยปกตินะฮะนี่ขึ้นไปนอนได้เลยนะครับผมนอนให้ดู นอนให้ดูเลยนะครับให้ดูเลย นี่อย่างนี้ได้เลย เป็นไงนอนได้เลยนะครับ very good นอนได้เลยนะนี่ เห็นไหมเวลาเราพับกลับนะครับก็แค่พับทุกจุดกลับที่เดิมนะฮะ พับทุกจุดเลยนะครับเห็นไหมตรงนู้นน่ะพับเข้านะครับนี่ฝั่งนี้พับเข้าตรงนี้ก็พับเข้าตรงนู้นก็พับเข้าตรงนู้นก็พับเข้าแต่แต่คือที่เนี้ยในที่เนี้ยนะครับการพับเข้าก็คือสองอันเนี้ยนะพับเข้าหากันสองอันนี้พับเข้าหากันนะฮะอ่าเดี๋ยวผมพับเก็บให้ดูนะ วิธีการพับเก็บนะครับ พับจากด้านนี้ก่อนนะนี่ถ้าเราอยู่ฝั่งคนดูมันจะอยู่ประมาณฝั่งขวามือนะครับพับฝั่งขวามือก่อนนะฮะ เก็บชั้นหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็เก็บด้านซ้ายมืออีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างนี้นี่คือการพับเก็บนะ นี่ แล้วเราก็พับเก็บทีละจุดนะครับระวังมือให้ดีนะมันจะหนีบอืม ปึ๊บ นี่เห็นไหมแล้วก็พับเข้าได้แล้ว อ่าแล้วก็พับเข้าจากตรงกลางตรงนี้นะครับลงมาอย่างนี้นี่เห็นไหมดูนะดูนะตรงนี้นี่ ปึ๊บ อย่างนี้เลยเก็บเข้าได้เลยนะ อืมตรงนี้ก็พับได้นี่ แค่นั้นเองนะครับ วิธีกางเหมือนเดิมนะครับกางเหมือนเดิมกางจากด้านนอกนะฮะนี่เห็นไหมเห็นด้านนอกไหมด้านนอกด้านนอกคือฝั่ง ฝั่งอันเนี้ยไอ้ขาตั้งด้านนอกเนี่ยมองหาก่อนนะมันจะมีด้านในกับด้านนอกมองหาด้านนอกก่อนนะครับแล้วก็กางขึ้น แล้วก็วางลง ปั๊บ แล้วก็ยกด้านในขึ้นอย่างนี้เปิดมาอย่างนี้แล้วก็กางนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ดึงมานะตรงนี้ ดึงมาเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ แล้วก็พับ จากด้านในอันที่สองฝั่งขวามือ ลงมาอย่างนี้ การนี้กางง่ายนะคนดูนะกางง่ายมากเลย อืมอันนี้ก็กางออกเหมือนกันนะครับ อืม นี่นะฮะ นี่เห็นไหมตึงตึงแล้วคือมันจะอยู่มันจะใช้งานได้แล้วนะครับพร้อมใช้งานพยายามดันให้สุดทุกขานะครับอืม เห็นไหมดันให้สุดทุกขานี่พอดันสุดปุ๊บมันก็อยู่แล้ว อ่า นี่นะครับขั้นแรก ขั้นที่สองนะครับอ่าถ้าเราอยากจะใส่ที่นอนนะตรงนี้นะครับเห็นไหมที่นอน แล้วก็แกะได้เลยนะฮะ แกะที่นอนมาเลยนะ นี่นะฮะเราเอาที่นอนของเขาออกมานะอันนี้มันเป็นที่นอนนุ่มนะครับอืมเขาเรียกว่าที่รองนอนแล้วกันเนาะที่รองนอนนะครับแล้วก็เอาวางได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่วางได้เลย นะฮะอืม วางอย่างนี้นะครับบนล่างซ้ายขวา อืมเห็นไหมวางลงไปได้เลยนะครับอืมแค่นี้เองนะฮะ ถ้าเราอยากให้มันอยู่นะครับเขาจะมีเชือกเห็นไหมเชือกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะเห็นไหม อ่าเชือกบนล่างซ้ายขวามีมีสี่จุดนะครับหนึ่งสองนะฮะ อ๋อมีสามนะครับสามจุดซ้ายขวา นะครับรวมกันเป็นหกจุดนะหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็สี่ห้าหกนะฮะเราก็สามารถมัดได้นะครับมัดได้ทุกมุมเลยนะครับเมื่อมัดเสร็จแล้วนะครับเราก็อยากจะนอนมุมไหนก็เอาเจ้าตัวหมอนนั้นเนี่ยที่เขาให้มานะครับเอามาใส่ นะฮะ ผมอยากนอนมุมนี้ผมก็จะใส่ลงไปนะครับอย่างนี้เลย มันก็ยืดได้ยาวอยู่นะคนดูนะนี่เห็นไหมยืดได้ยาวอยู่ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ จริงๆเราใส่กับที่นอนจะดีกว่านะครับใส่กับที่นอนดีกว่านะครับอย่างนี้เลย นะ อืม ใส่กับที่นอนก็ได้หรือใส่กับเจ้าตัว อันนี้ก็ได้ตัวเหล็กนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ พี่ก็จะใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าต้องใส่ก่อนที่นอนนะ มันจะได้แบบเออบวมบวมขึ้นมานะครับรับหัวเราได้นะครับ นี่ นี่นะครับเราก็ใส่กับที่นอนนะแนะนำว่าใส่กับที่นอนนะครับมันจะง่ายกว่านะฮะ นี่อย่างนี้แล้วก็ใส่นอนแล้วก็นอนได้เลยนะหรือนะครับถ้าแบบว่าหุ้ยพี่อย่างนี้ไม่สวย นะครับเราก็มีวิธีแก้นะฮะ อืมดูนะ แล้วก็พับขาหนึ่งก่อนนะครับพับขาหนึ่งให้มันลงไปอย่างนี้ก่อนอ่าเห็นไหม ดูนะดูนะพับขาหนึ่งลงไปอย่างนี้ก่อนเห็นไหมจะเห็นพับขาหนึ่งที่ผมพับลงไปแล้วผมก็จะเอาหมอนเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ทำตามได้เลยนะใส่เข้าไปลึกๆหน่อย อย่าลืมจับนะครับอย่างน้อยต้องมีคนช่วยจับนะนี่ไม่งั้นมันจะดีดนะครับ จะดีดปากนะ อืม อืม นี่อย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหม นี่เราก็เลื่อนได้เลยนะครับอันนี้ เลื่อนหน่อย โอเค แล้วก็ขยับนะครับให้มันหลบขามันได้นะให้มันหลบขาได้ อืม อืม นี่เลยนะฮะเห็นไหมแล้วเราก็ตั้งขาตั้งใหม่นะ ปั๊บ นี่แล้วก็ขยับนะครับ อืมประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยมา มาหนุน แล้วก็นอนได้เลยนะครับลงไปนอนได้เลยนะครับผมนอนให้ดูนะครับ ดูนะผมเป็นขึ้นไปนอนให้ดู ปั๊บนี่ นอนได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมถ้ามันล็อกอยู่เราไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ ก็นอน ปุ๊บ สบาย เออ easy นี่ไงใช้งานได้จริงนะครับสำหรับที่รองนอนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะอืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ที่นอนตัวนี้นะเขาเรียกว่าที่นอนพับได้นะฮะมีแผ่นรองนอนนะครับราคาไม่เกินพันหนึ่งผมซื้อมาครบเซตเลยนะ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเนาะ ไปซื้อตามกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับพับเก็บง่ายพับไปไปแบบไปนอนนอกบ้านสนงสนามอะไรพวกนี้ไปได้หมดเลยนะครับอืมลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้ง Lazada Shopee เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า